ข่อยภูมิใจหลายข่อยนอนกอดเพิ่นเขาบอกสิซะ
มีหมูตัวน่ะ
ข่อยไปเห็นเฮียนหลังหนึ่งแหมแม่บักขาม
สิไปรถบัสเจ้าเบิ่ง
หมูตัว
หน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาว
นี้ทั้งหมดติ
เจ้าเบิ่งเด้อแม่แก้ม
เดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เจ้าเห็นบ่
ข่อยไปรถบัส
อีหลีเลิศ
หมูตัวนี้ทั้งหมดบ่
เลิศ
บอยเขาบ่ไหวเด้ข่อยไว้ในห้อง
มึงไปน้ำปลายไปนี่หมูตัวนี้ทั้งหมด
เฮียนนั่นเฮียนหลังนั่น
กูเห็นหมองได้
บ่
กูยัง
ใส่
กูว่าแล้วตัว
กินกันมวยแล้ว
อย่าเฝ้าถ่ายคลิปมาเอานั่นเขาเลยสิรู้ว่าข่อยสิพาเจ้าไปลักบักขาม
เอา
ข่อยเห็นเฮียนหลังหนึ่งอันอยู่ติดหนทางเขาเจ้าปลูกต้นบักขามต้นบักใหญ่หนึ่งเป็นบักขามน้อยแปะๆแหมเอามาคุยเกี่ยวปลาแดกแหม
มีอยู่หม้องใดล่ะล่ะ
ไม่อ่านหากันเลยจริง
อยู่ติดหนทางนี่แหมหม้องเราสิเลี้ยวมานั่นแหม
อยู่หม้องใดล่ะ
มาหม้องมันเป็นทางอัน
โอ๊ยบ่แม่นเรือนน่ะติเป็นอั่นโมอัน modern คือจั่งอันอันรีสอร์ทน่ะติ
อันอันเฮาเฮามาอั่นเฮามาจากนู้นเฮามาจากโก
รึตรงข้ามศูนย์เด็กเล็ก
มามาจากโกสุมแม่นติดถนนแหมแล้วเฮามาเลี้ยวหม้องเส้นทางลัดเด้บ่แม่นเส้นทางใหญ่เด้เส้นทางลัดเล็กแจ๊กเข้ามาแล้วเฮาอั่น
เออๆๆๆ
อย่างเล็กแจ๊ก
เลาะทาง มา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 เชื่อมหม้องอั่นหม้องเรือน
เออเล็กแจ๊ก
ตะหน่อย
หม้องนี้นะ
เออๆๆๆ
บักขามน้อย
โอ
โอ้๊ย
ยเขาบ่ต้องไปหารักของเขาดอก ใส่คนอื่นรักนี่ ได้แล้ว
นี่เด้
นี่
เออ
นี่ล่ะบ่แม่นต้นเดียวกันติข่อยยังว่าอยู่นี่
เออมันไปลักมาให้แล้ว
คนนั่นล่ะ
ข่อยว่าแม่นแท้ๆ
ก็สร้างรุ่นนี้บ่ได้ลักได้กินเลย
มันบ่พ้นมือเขาดอก
ใส่เขาไปลัก
อืม แต่เขาไปลัก
เขาต้องใส่เกิดประโยชน์ เราก็เฮาก็ถูกจับไปนำ
เราต้องใช้ เอ่อว้าย
เขาหัวกันรู้ซุมแฟนคลับก็เลยสิรู้ว่าหมอลำมันมาหากินแนวนี้
เอาอีหลีว้าย
พี่น้องอยู่สำนักงานบ่มีปลูกปันกินแหน่เด้อสิไปขอดีๆอยู่ดอก
ไปเล่น ไปฝากพี่นั่นไปเล่น
เออแม่นๆๆไปขอ
ไปเล่นแห้งเจ้าภาพ
เออ
เฮ็ดหยัง
กางเกงอ้ายไหมกระเป๋าขางอ้ายไหมขางนี้เขาปวดขางนี้หลับมั้ง
มึงอย่าปาก <laughs> โอ๊ยเดี๋ยวคลิป
นั่งมา
คอยว่าแล้ว
นี้บ่มีหยังเดะโจรออกปาก
เจ้าเป็นหยังคือมักใส่ เล่าคือมักใส่กางเกงหนาๆแล้วก็กระเป๋าใหญ่ๆข้างๆ
บ่ ไอ้
เออๆๆ
ไอ้เด็กตัวเล็กน้อยพวกแดนเซอร์มันอยู่ใจอยู่ในป่าไหมแหลมตายไหม
อ้ายเจ้าฮ้อมาส่ำนั้นมันบ่คู่แขวกันดอก
แม่นบ่ เดี๋ยว
แต่ข่อยเห็นเจ้านางกินผู้เดียวเลย
เด็กๆนะ
เดี๋ยวๆมันแม่นเขาอยากบ่ล่ะมันแม่นมันอยู่ในสันดานเนี่ย
อย่าคิดพ้อเขาอีหลีอยู่บ่
บ่ฮอ
ๆๆ
พี่
ฮอฮอฮออันฝากน้องๆมันนะเวลายามฮออยากมันก็เฮ็ดหามาให้เฮากินมันใส่ง่ายเด้
เออ เออ
ภาษาส่ำนั้นนึงมันสิคู่
ติ
เอ้ยน้อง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 
แขวกันลือ
น้องอันไปหานี่มาให้กินนะเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยมื้อนี้มื้อนี้งานงานจะพาไปมึงไปหาเบิ่งหลับง้อหลังเงี้ยไป
นั่นเจ้าภาพเขามาจมมาซุ่มบอกไปเอาไม้กินหลังบ้านมันเป็นพ่อใหญ่แซมนี่ล่ะข่อยว่า
เห็นบ่ เห็นบ่
อีนั่นไหม
เอาห่า
อีนั่นไหมมันใส่ง่ายไหมดำดำไหมผิวมันไหม
เออนั่น
โอ้อีท้องแหล่
ชื่อมันชื่ออย่างนั้นที่รถบัสคันเดียวกันครับเฮาน่ะเอาไป
นี่ซักผ้าในห้องไหมหัวหยิกบ่ดำหัวหยิกบ่
ผู้ใดวะ
โอ้ยเตียสุบเตียสุดาไปกินเขายังมาสุดาเอ้ยพี่แซมพี่แซมพี่แซมบอกไทยน่ะ
โอ้ยก็ไอ้ที่ซักผ้าแล้วบ่ขึ้นเต้นนั่นมันขึ้นเต้นบ่ไหวนั่น
บอกไทยน่ะ
โอ๊ย
มันไปดักมันไปดักอันพวกผู้ชายน้ำมันร้านนั้น
อีปลาแดก
น้ำร้านกับเขาน่ะ
ไม่เก็บใส่ไปดูการบ่ค่อย
อีซินดี้
เอาเงินเติมน้ำมัน
โอ้ยอีหยังมันมันจะมาปีมันปีเด็ก
อีใดบะ
ข่อยแบบว่า
อันที่บอสสัมผัสมันนะ
ปีนี้ข่อยสิไปรถบัส
เฮ้ยอีควายเงียง
หนูเป็นหมอนะนะ
ว่าเด็กมีบ่ได้เป็นแสนเลยบ่อันนี้
โอ้
โอ้
<laughs> เออ ปีนี้มันบ่มาติว่า
พอพอแล้วไปเดียวพอแล้วพี่แซมหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยเอาหน่อยเดี๋ยวก่อนเขาเบอร์ปะ
<laughs> เอออีหลีบ่ให้เห็นอีหลี
เดี๋ยวก่อนเขาเบอร์ปะ
เออๆ
พี่แซมพอแล้วพี่แซมหนูเหนื่อยพี่แซมพี่แซมหนูเหนื่อย
<laughs>
มีหน้าไปอีกไหมเนี่ย
เห็นเราใครเรียกว่าคอนเสิร์ตบอสิมาให้มาเติม
ว่า บอกว่า
ไปอยู่ทางบนไปอยู่ทางบน
ไปอีกปีหน้าน้อง พี่แซมพี่แซมหนูหนูพอแล้วหนูได้พี่แซม
เล่นเหนียว
คือ
อีอีหมอแม่น
แม่แม่แม่
เอออีหมอแม่น
ว่าเราเคยบ่ได้เป็น
โอ้ยนี่
ไปหวัน
เออเหนียวแม่
เหนียวกัน
อยากเป็นคนเหงื่อ
นั่งสอบ
จังหวะมันขี่รถบัสคันเดียวกันน้ำข่อยเนาะ
ออกเป็นเม็ดคือคนอื่นเราไหลออกไปเลยแหมแต่อีนี่เป็นคนเหงื่อออกซุ่มๆ
จังหวะ เฮ้ยแมน พี่แซมอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็เหนียวเหนียว
เดี๋ยวประสบการณ์อื่น
เจ้าเบิ่งข่อยข่อยบ่มีเมียข่อยว่ามันสิเปียกทันทีเลย
คิดบ่พ้อปานใดคิดพ้อแต่ประสบการณ์นั่นมันไปเรียนใหม่
เออ
ตำรวจไปพ้อ
เออ
แต่ว่าพวกเหงื่อออกมันขาวขึ้นเลยเนี่ย
เออ
เอออีหลี
เหงื่อออกมันมันเออ
ต้องบอกว่าอีที่ไปแลนด์ใหม่ละสอหอไปเจอนั่นจังสิฮู้จักจังสิจื้อได้บักอย่างเร็ว
เออไอ้ก็นั่นแหละ
เออมันก็คนเดียวนั่นล่ะ
สองหัวไปน้ำม้วนตีกันคนตีกันเรียน คนตีกันเรียนไปเซกำลังเรียนแต่ใหม่อยู่
มันบ่แม่นแท้แล้ว
เดือน
บักหลาเอ้ย
เดือน เดือนเสื้อสาวน้อยกำลังแต้ไม้
เอา แม่
เอาประกาศประกาศบอกเจ้าภาพเออมื้อนี้
เคยถือใจ
ขอโทษค่ะ
เจ้าภาพเขามาเปิดงานจักสี่ทุ่มเด้ออันกระเทยไปเรียนใหม่เพิ่นกลับมา
บ่กำลังเว้าเรื่องอีแม่นมันไปแล่นไม้สอหอไปพ้อแม่บึง
สองหัวเขาสองหัวเขาคุ้มคนงอนอะไรอยู่จังหวัด
อยู่ไสวะอยู่ฉะเชิงเทราอยู่ไสเกาะ
จำได้บ่ที่เขาตีกันเขาแลนมาหลังหันแล้วก็แลนไป
เออเออเออ
ไป
งานพี่อ้อม
เออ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 
แม่นบ่ฮึ
กำลังไปตามมันกำลังแต่มาอยู่
ข่อยว่าอาจจะเว้าแดนเซอร์ผู้หนึ่งข่อยสิไปเหี่ยวสิไปเขาในป่าเวทีนั่นย่างเข้าไปย่างเข้าไปน้ำกรดออกมากับผู้ชายรถรถรถลบหนาฉันจังซี่ล่ะฉันมา
ว้าย คิดว่ากูสิจำมึงบ่ได้ติติ
ที่มันลบหนายังแต่แต่กูไปนั่งขี่อยู่ขาข้าแท้หน้าแท้ๆกูก็ว่ากูไปหลีคักแล้วห้าขวดจังอีไหนยางมาเออ
น้ำกูไป
ผู้ชายย่างน้ำกรด
ไปนั่งขี่อยู่ขาข้าแท้หน้าอยู่แนวนี้เนาะ
เดี๋ยวๆๆเดี๋ยวๆอันนี้กูบ่ได้ไปแล่นใหม่แต่ว่าลูกพี่กูไปเอั่นซุ่มเอาบักคักเลยเด้ซุ่มบักคัก
กวาดเสื้อสารซุ่มในใจครับ
ผู้ใด
ไปขี่อยู่ข้างกันแท้ไอ้เอกแม่สู
โอเค เป็นใจเอียดซุ่ม
เอ๋ว่าเป็นนักสุดยอดของ
อ่า สัว
แล้ว
ความจำ
คักเนาะ
ประเด็นคือลงเลี้ยว
เอาลงแล่นย่านแตก
แม่
ผู้ใดเจ้าเตี๋ย
ไอ้เออใส่เสียสีฟ้าใส่สินเหลียงๆแมวเอิ้น
แตก ภาค เป็นภาคภาคเป็นตัวอย่างเลยอะไรทุกคนน่ากลัวมากเลย
หากิน
ทุกคนมันไม่
อีหลี
มันมีแสง
วับ อันนี้กับพื้นพื้นสินกันวับถึงนั่งลงในก็จ้อย
บ่
จะซุ่มสิหัว
กำลังหาหมองกำลังหาทางหมอง
กล่องไหมกล่องไหมซุ่มกับไอโฟนสิบหกบนนะ
สัวกันเนาะ
อีหลี
เออสู้มัน
สวยอีหลีอ้ายกูเอาบ่แม่น
ซุ่มอยู่หน้าห้านเลยล่ะซุ่มไปเรียนใหม่อยู่หน้าห้านเดนเซอร์
เออ
ซุ่มเอาซุ่มเอาผู้เองรักไทยดีนะผู้เอง
งวดนั่นข่อยยัง
ผู้เอน่ะชอบแอบถ่ายเด็ก
งวดนั่นข่อยยังก่อนเตะล่าอยู่ข่อยเปิดมาแล้วข่อยปวดฉี่ก่อน ปวดฉี่แล้วมันแกล้งมันจะแกล้งมาเนี่ย มันจะแกล้งมาเขาเลี้ยวลงมาซุ่มนักตีแล้วลงมาเห็นข่อยนั่งก็ใจ เจ้าเจ้าเจ้าหน่อย ไอ้แล้วมันก็แกล้งไว้แต่ว่าก่อนกูมาบ่ทันแกล้ง นึกว่าเอ้ยมันแกล้งออกแกล้งออกแกล้งออกไว้
เออ
ต้นไม้หน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆแสงเอาไหม
ตอนกลางคืนน่ะมันเป็นพุ่มพูนบ่เห็นยังไง
อันนี้เราจะทำอะไร
เดี๋ยวคิดพ้ออัน
พอเตะไปสามสี่หาพิง
คิดพ้ออันที่ว่านั่นนั่นไอ้เอกแล้วปวดฉี่ฮอดเพลงเจ้าของบ่
เออ
ยุ้มยุ้มลองซอยกันนั่นแหม
เพลงอะไรเพลงแรก
เดี๋ยววีรกรรมเราหลายๆเด้
ยังไม่รัก
เพลงหยังอ่ะ
เริ่มลั่น
ช่วงแรกอะเพลงหยัง
ช่วงแรกไปเด้อ
เพลงแรกเตี๋ย
เออ
เพลงแรกไปเจ้าเนาะ
ตัวเพลงใด
ไปแม่
เอาฉันตัวนี่
เพลงสอง
ยังอันยังบ่ทันใส่ดนตรี
นี่จำได้บ่ล่ะข่อยลืม
ไป blocking
ยังบ่ทันใส่ดนตรีรอบแรกบ่ทันใส่ดนตรีเปิดเปิดฟังอยู่
ไป blocking ไป blocking
เอาหัวดนตรีแล้วดนตรีมาแล้วเด้
รอบสองมั้ง
เอาจ้ะ
เออก็นักดนตรีมาแล้วเขาให้ไป
ทวนก่อนทวนก่อน
ใส่เลย
blocking แล้วก็ให้ไปทวนท่า
เออก็ให้ทวนก่อนรอบแรกก็ทวนแน่ลูกพี่
เจ้บ่ใส่เลยบ่
เดี๋ยว
เฝ้าไปใส่แล้วนี่
เดี๋ยวมึง
จำได้แล้วบ่บอกกิ้งเจ้าของแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออมึงบอกกับมันรู้เรื่องบ่
บ่
เขาบอกให้หมุนซ้ายเขายังหมุนขวานะว่านเนาะเขาเออ
มึงอย่ามื้อนี้ก็สิอีกแล้วมึงกู
เออ หมุนซ้ายหมุนซ้ายก็ละจำไม่แล้ว
ไปจุ่มเอาอยู่
จำไม่แล้ว เมื่อวานน่ะ หูอื้อหูอื่นบ่ได้ยิน
แม่นบ่
ขวาขวาขวาเขานะคุณว่าคนหนึ่งก็ว่าขวา ซ้ายซ้าย
เออน่ะขึ้นมาแล้ว
บอกมันสื่อสารกันบ่เข้าใจนะ
แม่นบ่
แล้วบอกว่าหันหน้ามาใส่คนนี้เนาะไปเอาใครหันหน้า
เขาให้หมุนเป็นวงกลมสนอก <laughs> อือ
พอซื้อซะ ฝนคักแน่ซ้อมใส่ฝนคักแน่ขาส่งไปเน่าเบิด
เออเปลี่ยนกล่องแล้ว
อีหลี เออ
เอ้ยกล่องหน้าคือใสเถอะวะ
ใส่กิ๊กเลย เห็นทุกหูคุ้มขน
ใช่
อ่าเป็นแบบอันนี้ไหม original มากเลยอ่ะ
แม่
เออ
อันใดก็บ่เลวหลายเท่ากล้อง iPhone นี่แล้วกล้องสดอะ
กล่องพยาการใส่บ่อยากเข้าเด้อ
เออ ช่องพยาการใช่เห็นอีหลี
นาเด้อนา
กล้อง
<laughs>
เนี่ย
iPhone น่ะเลวหลายที่สุดแล้วกล้องสดอะ
แล้วมาใส่ฟิลเตอร์
กล่องพยาการใส่นี่ ขาข่อยครับ
แห้งแห้งมืดๆแบบเนี้ยตาย
ขาข่อยครับเห็นนวดเกี่ยวห้างข่อยมองนี่เนาะ
บ่หรอกเราใส่ฟิลเตอร์ว่าเป็น
โอ
ของไอ้เอกที่แรกกับออจิ origi คือกัน องค์อิงไปเฮ็ดให้ตัวซื้อมาแพงกันหยังมันว่าเออ
ไอ้อีกอะ เจ๊ ใช่มันบ่
เออ
เอาไปได้ไหนวะ
องค์อิงองค์อิงไปกดให้ตัว นี่แม่พ่อเออ มันก็ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอืม เก่งคือหยังเนี่ยมือหน่อยๆมัน <laughs> มัน
เมื่อหน่อยๆน่ะกิ๊กเก็บ
มันเฮ็ดไว้ไว้
กิ๊กเก็บแต่นี่น่ะเมื่อหน่อยๆ
เออ <coughs> เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ